สวัสดีครับ วันนี้ก็ตามสัญญานะครับว่าจะมา รายงานผลประกอบการนะครับ ครบรอบ1ปีของการ ลาออกมาเลี้ยงแกะนะครับ ก็ก่อนจะฟังผมสรุปผลประกอบการก็ ขอ ชี้แจงนะครับว่า เนาะขอแจ้งให้ท่านทราบก่อนว่า ในประเทศไทยนี้นะครับมีคนที่ เลี้ยงแกะ แล้วก็ส่งต่ออาชีพ ไปถึงลูกหลาน นะครับก็มีนะครับ คนที่เลี้ยงแล้วก็เลิกเลี้ยงไปก็มีนะครับมีทั้งสองอย่างนะครับมีทั้งรุ่งและร่วงนะครับฉะนั้นก็ แจ้งให้ทราบก่อนนะครับมันมีทั้งสองอย่างนะครับก่อนที่จะมาฟังผมนะครับ ก็นะมาฟังของผมนะครับ ผมเลี้ยงแกะมา8ปีนะครับโดยที่ ก่อนที่จะลาออกนะครับเลี้ยงมา8ปีนะครับใช้เงินเดือนแล้วก็ใช้เวลาว่างหลังเลิกงานมาเลี้ยงนะครับ ก็ ตอนนั้นก็ไม่ได้บันทึกรายรับรายจ่ายอะไรนะครับ เด็กแว้น โชคดีที่หน้าบ้านมันถนนมันไม่ดีก็เลยเขาก็เลยผ่อนเสียงก็เลยดีหน่อย ผมมีคาถาดีๆนะครับสำหรับเด็กแว้นและพวกแต่งท่อก็คือ พ่อมึงหูตึงก่อนกูนะครับก็เลยทำใจได้ นะ มาพูดถึงประสบการณ์การเลี้ยงแกะ8ปีของผมก่อนนะครับก็แต่ก่อนก็ใช้เงินเดือนนะครับแล้วก็ใช้เวลาหลังเลิกงาน ก็ไม่ได้จดอะไรเท่าไหร่นะครับก็ คิดว่า นะครับ ก็รู้ว่าขาดทุนอยู่ช่วง8ปีที่แล้วก็รู้ว่าขาดทุน นะครับแต่ก็ถือว่าซื้อประสบการณ์นะครับเหมือนเราเสียเงินซื้อลงทะเบียนเรียนนะครับ พอเราเข้าสู่ปีที่9ก็ตัดสินใจลาออกจากงานมาเลี้ยงแกะกันจริงจังนะครับ ความหวังตอนนั้นก็คือ สร้างงานสร้างรายได้ให้ตัวเองนะครับสร้างงานสร้างอาชีพให้ตัวเอง ได้สักวันละ300ก็พอใจแล้วนะครับ คิดแค่นี้นะครับคือหวังแค่วันละ300นะครับเท่ากับค่าแรงขั้นต่ำเขา ทีนี้มาเริ่มเลี้ยงนะครับก็ลาออกมาเลี้ยงนะครับหวัง300เนี่ยว่ามันจะได้ไหมวันนี้จะมาเล่าสู่ท่านฟังนะครับก็ ผมเริ่มจาก ที่สะสมมานะครับ ลาออกมาเนี่ยมีแม่แกะที่สะสมมา8ปีเนี่ยเลี้ยงมาเนี่ย34แม่นะครับ กับพ่อพันธุ์แกะ1ตัวแล้วก็วัยรุ่น 3-8 เดือนอีก14ตัวนะครับ พอจะมาเลี้ยงนะครับก็จดค่าใช้จ่ายพวกค่าน้ำมันรถหญ้าค่าน้ำมันตัดหญ้านะครับ ค่าไฟค่าหัวอาหารและอื่นๆนะครับ มาหักรวมกับค่าใช้จ่าย บรรทัดสุดท้ายสิ้นปีผมติดลบนะครับ จากที่หวังนะครับ วันละ300นะครับ วันละ300เนี่ย ทั้งปีมันต้องได้ 109,500 บาทนะครับ ปรากฏว่าผมติดลบ 101,364 บาท รายการใหญ่ๆที่ผมลงทุนไปเมื่อปีที่แล้วก็จะเป็นการซื้อพ่อพันธุ์แกะข้าวอีก2ตัวนะครับ เกือบ 60,000 นะครับ แต่รอบปีที่ผ่านมาก็มีข้อปลอบใจตัวเองนะครับ ว่ามันได้สินทรัพย์ที่เพิ่มขึ้นนะครับ คือจากแม่พันธุ์34 แม่นะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นแม่พันธุ์43 แม่นะครับ พ่อพันธุ์แกะนะครับ จาก1ตัวก็เป็น3ตัวนะครับ มีแกะอายุ 3-8 เดือนอีก1ตัวนะครับ แล้วก็มีลูกแกะอายุน้อยกว่า3เดือนอีก14ตัวนะครับ รวมเป็นจากเริ่มต้น49ชีวิตนะครับ ตอนนี้สิ้นปีได้เป็น61ชีวิตนะครับ ก็ถือว่ามีสินทรัพย์เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าทำนา5ไร่นะครับ สิ้นปีก็คงไม่ได้ที่นาเพิ่มสักตารางวาเดียวนะครับ ทำนานี่ขาดทุนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ผมไม่เคยบันทึกนะครับ แต่รู้ว่ามันไม่ได้เพิ่มสัก1ตารางวาแน่นะครับ สิ้นปี แต่แกะผมจาก49เป็น61นะครับ สินทรัพย์เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ปลอบใจให้ได้สู้กันต่อไปนะครับ นะฮะก็เป้าหมายก็เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เป้าหมายระยะแรกก็คือสร้างรายได้ให้ตัวเองให้มันได้วันละ300ก่อนนะครับ ปีแรกยังไม่ได้นะครับ ปี2ก็ลุ้นกันอีกทีนะครับ แล้วปีหน้าจะกลับมารายงานท่านใหม่ครับ ก็รอชมกัน <laughs> อีกปีหนึ่งนะครับ สู้กันอีกปีหนึ่งนะครับ ว่าผลประกอบการมันจะเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ